สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับยิ้มเพชรยนต์นะ วันนี้ยิ้มจะมารีวิว Honda Civic นะคะ <coughs> FC 1.8 นะคะ เป็นตัว E คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ราคา 499,000 บาท จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,700 บาท ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดค่ะ เดี๋ยวเรามารับชม ภายในภายนอกห้องเครื่องกันนะคะ Civic มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยววันนี้จะพารีวิว 2 คันเลยนะคะ มีตัวสีขาวและออกตัวสีน้ำเงินนะคะ คนละราคาเลย คันนี้จะเป็นปี 2019 เนาะ เดี๋ยวเราดูเบื้องต้นก่อน ดูรอบๆคันนะคะ คันนี้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะคะ นี่ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะพี่ สวยเลยนะคะ ออปชั่นครบจบอะการันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจมาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ คุณลูกค้า ถ้าพี่ อยากเห็นรถตัวจริงมาได้เลยนะ แล้วติดต่อเซลล์ยิ้มเนาะ อ่ะ เรามาดูแม็กกัน แม็กจะเป็นแม็กอลลอยนะคะ แม็กค่อนข้างสวยเลย แม็กเดิมโรงงานนะพี่นะ นี่มาพร้อมกับยางใหม่นะคะ ยางปี 24 นะคะ สวยมาก มาพร้อมตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะพี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ตรงนี้จะเป็นตรง <coughs> ที่เปิดประตูนะคะ ฝั่งของคนขับนะคะ ภายในมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อย หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาโซนนี้เลย โซนผู้โดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นประมาณนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ นี่ เป็นปี 2019 นะพี่มาอยู่ที่ 94,000 กิโลนะคะ สวยเลยนะคะ เราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์ค อย่าง โครงสร้างเสา A เสา B เนาะ เป็นกลมน็อต เป็นปั๊มเดิมโรงงานเลยจ้ะ ประมาณนี้ ดูด้านหลังกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลัง <coughs> กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ขับขี่นอกเมืองหรือต่างจังหวัดนี่ขับขี่สบายเลย นะ เดี๋ยวเราชมไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะประมาณนี้เลยกับ Civic คันนี้นะคะ สวยมากพี่นะคะ เป็น iVTEC เรียบร้อยนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปเป็นเจ้าของนะคะ เอาไปแต่งนี่จัดทรงสวยสวยขึ้นเลยอะพี่ เดี๋ยวหนู ให้ชมห้องเครื่อง ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนห้องเครื่องนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์1,800นะคะพี่ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะ ไม่มีน็อตไม่มีขยับนะคะ ปั๊มเดิมโรงงานหมดทุกอย่างเลยนะคะ การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ สวยมากนะคะ พี่ดูปั๊มเดิม ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ กับ Civic นะคะ FC นะคะ 1.8e คันนี้เลยนะคะ เรามี 2 คันให้คุณลูกค้าเลือกชมนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่ง ต่อมาคันนี้นะคะ Honda Civic FE นะคะ ตัวนี้จะเป็น FE นะ 1.5 EL นะคะ ราคา 79,000 บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะ 10,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเนาะ เป็นปี 2021 นะคะ ไมล์รถอยู่ที่ 88,000 กิโลนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สวยเลยนะคะ ถ้าพี่คนไหนชอบนะคะ มาจับมาจองได้เลยนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองเนาะ มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เบาะข้างในเดี๋ยวหนูพาชมนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยเลยนะคะ สวยเลยค่ะ ก่อนปล่อยเราไม่ปล่อยรถตามสภาพนะคะ เรามีการเก็บรายละเอียดให้ล้างทำความสะอาดชงรถให้นะคะ อ่ะตรงนี้เป็นช่องแอร์เนาะพี่ ลูกค้าคะอันนี้ช่องแอร์นะ เป็นรังผึ้งนะพี่นะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อย เป็นข้างในเป็นเบาะผ้านะคะ ที่วางแขนก็จะเป็นแบบผ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้มี eco ให้นะคะ eco car นะคะ สวยเลยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะ มาจับมาจองได้เลยนะจ๊ะ คันนี้ ยังไม่มีเจ้าของเบาะผ้า นะคะ แต่จะเป็นเบาะผ้านะ แต่ได้ confirm เลยนะพี่ว่าพี่ลูกค้าทุกๆท่านจะได้รถที่ดีไปนะคะอ๋อขออภัยค่ะ คันนี้เป็นปี 2021 นะ สวยมาก ถ้าลูกค้าชอบก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ยิ้มแนะนำยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์มีรถทั้งเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะคะ มีรถตู้กระบะให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างเยอะเลย ถ้าสนใจมาดูรถตัวจริงได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ